มาดีครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยมาอยู่ผม Fibzy Slot นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ F แอด Win นะครับคุณผู้ชมทุน ห้าหมื่น ผมจะเล่น bet หนึ่ง สองสูตรผมสาม สี่ ห้า อยู่ใน Fortune OX นะคุณผู้ชมหก ทุนห้าหมื่น เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วลงมา หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าเฮ้ย หก เจ็ดแปดเก้า สิบ เฮ้ยคุณนับผิดวะนี่แล้วก็สี่พันรัวๆครับ เป็นไง โอ้โห ไอ้ฟิปมึงก็เฉียบเกิน อ่ะดูก่อนแตกหรือเปล่าดีกว่าเออ ถ้าได้คูณสิบยังไงก็คุ้มอ่ะกูบอกเลยโอ้โห ใช่หรออันนี้ถามกับตัวเองอยู่ว่าใช่หรอ คุณผู้ชมคือผมมั่วนะครับอันนี้ผมมั่วไม่ใช่สูตรอะไรทั้งนั้นนะ กูก็กูคิดอะไรไม่ออกแล้วว่ะกูก็ลองทำอย่างนี้ดูอ่ะ นี่คือแม่งโดดและแม่งจ่ายจริงนะครับคือมัน โคตรฟุกอ่ะนะทุนห้าหมื่นกำไรมาสามแสนเจ็ดนะครับสามแสนเจ็ด ย้ำกันอีกที อ่ะเอาไปไปลองดูดิ เลิกแน่นอนคลิปนี้หนึ่ง สอง สามเอ้า อุ้ยเดี๋ยวนี้แพง สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่าบอกนะว่าเฮ้ย ไอ้นม สองสามสี่ ห้า กูจะนับทำไมวะมันก็กดตาละที คือผมจะบอกอะไรบางคอมเมนต์น่ะคือ เวลาผมแตกล้านหรือผมแตกเยอะๆคุณผู้ชม เขาบอกว่า ไม่น่าจะใช่เงินจริงเพราะดูจากการดีใจแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ผมขออนุญาตไม่ไม่ตอบกลับในคอมเมนต์นั้นเลยนะคือ คนที่ดูผมทุกวันเขาจะรู้เองว่ากูก็แตกจนเบื่อแล้วอะมันก็แตกจนเป็นเรื่องปกติเพราะเราเป็นคนที่เล่นประจำอยู่แล้วนะครับ มันเจอแต่เหตุการณ์เดิมๆนอกจากกูจะแตกสักสามสิบเก้าล้านอย่างเงี้ยเออ อันนั้นอะกูอาจจะตกใจอยู่แต่แตก หนึ่ง เอ็ม อะไรวะเนี่ยเราแตกมากี่รอบแบบเป็นสิบคลิปแล้วอะนะครับแตก หนึ่ง เอ็ม เป็นสิบคลิปแล้วมันก็ควรจะเป็นเรื่องปกติในบางครั้งแล้วกูไม่ดีใจตรงไหนวะกูก็แบบ สุดแล้วมันบอกว่าดีใจแค่นี้อ่ะมันพูดมันว่าใช้คำว่าดีใจแค่นี้ ดีใจของมึงต้องยังไงอะแตกหนึ่งล้านอ่ะ กระโดดตบหน้าแม่มึงเลยไหมไอ้เหี้ยฉุนละไอ้ศาสตร์พูดแล้วขึ้น กระโดดถีบคอมหักเลยไหมล่ะ พังห้องพังเข้าของไหมล่ะ เออ มันจำเป็นต้องขนาดนั้นไหม มึงกับกูมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ คุณผู้ชมที่ติดตามผม ก็จะรู้ว่ากูก็แตกบ่อยแล้วกูก็ไม่ดีใจ คือกูแบบอย่างนี้เลยเหรอมันแตกแล้วแล้วกูแบบ ชิวชิวอย่างนี้เหรอกูพูดอย่างนี้เหรอ บางทีมันก็เข้าใจคำว่า อึ้งจนดีใจแบบฟึดฟัดไม่ออกไหมคือแบบเราแบบ อย่างเงี้ยเรานิ่งแบบ ในใจคือแบบโคตรสะใจอะมันสุดสุดในสุดอย่างนั้นอะ แต่เขาไม่ไม่รู้สึกถึง feel ของเราเว้ยแต่ไม่ก็คิดแทนกูแค่ กูตบให้เด้อไอ้เวรเอ้ย กูต้องดีใจแบบพังข้าวของเผาบ้านเลยไม่ไรเวร สุนว่ะพอคลิปนี้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชมชิวๆกำไรห้าสามแสนห้านะครับ ก็ไม่คิดว่าจะกูจะบวกขนาดนี้นะถ้าเล่นต่อก็โดนแน่นอนถ้าเป็นสี่พันต่อนะเจอกันครับผม bye bye